หลายปูอยู่หลายปูอยู่
ติวเตอร์ งูติวเตอร์ งูมีหลายปูปูซื้อปูบ่
หลายปู
ปูหยังลูกปูหยัง
ปูซื้อเพิ่นหยังน้อนี่น้อ
ผู้คุณนั้นพญายขามพญายคุณพญายพันพญายดำ
โอ้มาหมดเลยตัวนี้
ฮะ ปูหยังเกาะ ปูหยังบนหนึงเอาเว้าเบิ่ง
ปู่คุณหาร มีฮอดปู่คุณหาร
ปูหยังเกาะหำ
ผู้คุณนั้นผู้ขามผู้คุณ แล้วก็ผู้พานแล้ว
ปู่ขามปู่คูน
ผู้พานกับมา
ปูผ่าน
แล้วก็ ผู้ดำ
ผู้ดำ
คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
คร
สวัสดีครั
บัอืม
บอืม
เอาละ
อ่า
ครับสวัสดีเนี่ยโอเคอยู่
ซื้อซื้ออย่างเนาะครับผม
กะลาซื้อหยังลูก
จิวเจอร์
ฮะ
ฮะ
จิวเตอร์
ติวเตอร์
ติวเตอร์
โอ
อื้
น้องติวเตอร์
ม
เออ อายุจักขวบแล้วนี่
ห้า
ห้าขวบแล้ว
ฮะ
เขาโรงเรียนหรือยัง เขาแล้วอยู่ปไหนครับ
อนุบาลสาม
อนุบาลสามอืมมีผู้สาวหรอบ่
ยัง
นี่เหรอ
เนี่ย
มีผู้สาวแล้ว
คักบ่กุมารเฮา
โอ้คักเว้ยกุมารหน่อยนี่คักแห้ง
ซื้อจังใดซื้อซื้อจังใดผู้สาวเนาะ
มีซื้อหูซื้อเขาบ่
บ่ฮู้
บ่เอาแล้ว
บ่หูซื้อ
ไปมักจังไดบ่ฮู้ซื่อโอ้ตาย งามบ่งามอืมมักมักแฮง
เรียนเรียนนำกันบ่โอ้
โอ้อยู่อนุบาลสามนำกัน อืมใส่มากับไผมื้อนี้ฮะมากับพ่อกับแม่บ่อ๋อมาผู้เดียว
มากับยายบ่
อ๋อ
มากับยายครับ
ได้ได้ได้ข่าวว่าติวเติ้ลอิหยังก็
ติวเตอร์
ติวเตอร์
คือซื้อคือฝรั่งแท้
เออชื่อคือฝรั่งเนาะอืมเอ่อเคยเคยให้เลขถูกแม่นบ่
โอ้ แม่นครับ ถึงถึงมาจักงวดล่ะลูกแม่นบ่ถึงเท่านี้บ่ไผเฮ็ดมือเบิ่ง
ใส่ โอ้ยซี่เลยตัวนั้น
โอ้สี่แล้ว
ติวเตอร์ได้เลขมาจังใดลูก
ไผมาบอกลูก
ไผมาบอกไผมาบอกเตอร์
ปู
ปู
โอ้
อืม
ปูอย่างคักเลย
ปูปูปูมาบอก
โอ้
ปูหยังน้อนี่น้อปูเพิ่นมีชื่อบ่
หลายปูอยู่
ติวเตอร์ โอ้มีหลายปู
หลายปู โอ้มาตรฐานเลย
มาฐานมีชื่อหลายปู
อ่าเพิ่นเพิ่นมาแต่ไสปูน่ะ
บูว่ามาจะใส่
บ่ฮู้ว่ามาแต่ไส
อ้อ อ้อ
อือโอ้งวดที่แล้วปูมาให้เลขหยังลูก
จำไม่ได้
จำบ่ได้แต่มันถือแม่นบ่แต่มันถือแม่นบ่หำอื
จำบ่ได้ อื
ม
ม
จำบ่ได้แต่มันถือ
ถึงมาซื้องวดว่าสั่น
ฮู้ชื่อปู่บ่
ปูหยังลูกปูหยัง
ปู่ชื่อเพิ่นหยังน้อนี่น้อ
ผู้คุณนั้นพญขามพญคุณพญพันพญดำ
โอ้มาหมดเลยตัวนี้
ฮะ ปู่หยังเกาะ
โอ้
ปู่หยังบ่หนึ่งเอาเว้าเบิ่ง
ปู่คุณหาร มีฮอดปู่คุณหาร
ปู่หยังเกาะหำ
ผู้คุณนั้นผู้ขามผู้คุณ แล้วก็ผู้พาน
ปู่ขามปู่คุณ
ผู้พานกับมา
แล้ว
ปู่พาน
แล้วก็ ผู้ดำ
ผู้ดำอืม
อืม
สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่บริเวณนี้แม่นหมดเลยมาหมดเลย
อืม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 มาเบิดเลย
อืม
พ่อมันว่าเราปูบอก
อื
ปูขุนหาร ปูคูนปู
ม
เพิ่นมาเพิ่นมาบอกบักหำว่าจังไดเนี่ย
ดำ
มันบอกเลขตัวใดลูกมันบอกเลข
หลายตัวอยู่
หลายตัว
หลายตัวอยู่
อืมห่วยจะบอกหลายๆ
บ่
หำ
บ่บ่
เด้บ่มีเงินซื้อ
จำได้บ่จำได้บ่น้อ
บ่อยากเอาหลายปานใดแล้ว
เอ้า
เลขเพิ่นบอกแหมลูกเปปูขุนหารปูคูนปูดำนี่แหม
เพิ่นบอกว่าตัวใดแน่งวดสิมานี่เพิ่นบอกตัวใด
เอาคิด งวดที่ถึงนี่งวดวันที่หนึ่งเดือนกันยายนนี่แหมเอาลอง
จำได้บ่
ลองเว้าเบิ่งหำ
จำไม่ได้
ห่วย
แต่เขียนได้บ่
เพิ่นบอกเลขยักษ์โตเพิ่นบอกเลขหลายจัก
อะ
เอา
โต
ตัว ตัวละสามตัว
ตัวละสามตัว
ตัวละสามตัวเอาเอาตัวไหนตัวละสามตัวลูกเอาบอกเบิ่ง
มีเลขหยังแหน่
เก้า
เอาคิดก่อนหำ
คิดเบิ้งคิดเบิ้งปูเพิ่นให้ตัวใด
คิดใจเย็นๆหำ
บ่ปูเพิ่นให้ตัวใดลูกเอาตัวมันสิออกนะ
เอา
อ่ะอ่ะ
เอาตัวสิออกเด้อคิดใจเย็นๆ
คิดก็ปูให้ตัวใด
จำได้บ่เอาเอาบอกบอกสู่ฟังนะบอกสู่ฟังนะ
จำได้แล้วเอ้าจำได้แล้วประเทศนี้
มีมีเลขหยังแหน่
เลขเก้ากับเลขแปดกับเลขหนึ่ง
เลขเก้า
เลข
เก้า
เลขแปด
กับเลข
แปด
เลขหนึ่ง
กับเลข
หนึ่งอื้อ
โอ้ยเขียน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 
เก้าแปดหนึ่ง
เก้า
มีปากกาใหญ่ๆบ่
ใส่ละปากกาใหญ่ๆนี่บ่
เฮ้ย
เลขเก้า
โอ้ยบ่
โอ้มีเลขเก้าเลขแปดเลขหนึ่ง
กับเลขแปดกับเลขหนึ่ง
โอ้ไอ้ผู้ไหนมาบอกเนี่ย
โอ้
ปู
โอ้ทานั่งบ่ฮู้
โอ้หาหนังสุดยอดปูเขามาแล้วประเทศนี้เอ้า
มาแล้วผู้มาแล้วเนี่ยผู้มาแล้วผู้ไหนบอกก็
เอ้าปูเขาแล้ว
อืม
อืมเอา
อื
โอ้
ม
คุณปูเขา
เพิ่นเพิ่นให้แค่สามตัวนี่บ่ลูก
อืม
เพิ่นให้สองตัว
สองตัวมีบ่
สองตัวมีบ่
บ่มี
บ่มี
บ่มี มีซ้ำนี่
โอ้
เลขแปดเลขเก้าเลขหนึ่ง
สองตัวมีบ่ลูกสองตัว
บ่มีมีแต่สามตัวเพิ่นให้สามตัว
โอ้
เพิ่นให้สามตัว
เออไอ้ไอ้นี่เป็นปูใดก็
ปูใดก็บ่
ปู่หยังให้นี่
เอาเอาปูผู้เดียว
ปูพัน
ปูพาน
ปูพานให้
โอ
ปู่พานบ่
ปู
เออ
้
พาน
ปูพาน ปูพานให้
ห่วยปูพาน
งวดที่มาให้สามตัว
ปู่ผ่านหรือพาน
อืม พาน
ปูพานปูพาน
ปูพานปูพานเป็นคนให้
ปูพานพุ่นอายุ
มีอยู่หม่องไอ้ปูพันขัน ไอ้บ่อ
บอบอพันขัน
บ่อพันขันอืมผมเคยไป ไอ้
ปูพาน
บ่
ศาลเพิ่นอยู่
ปูพานเป็นคนให้โอ้
ปูปูเพิ่นมาบ่จังไดแหน่ จำได้บ่จำบ่ได้
เพิ่นบ่ได้บอก
อืม
เพิ่นบ่ได้ว่าหยังเลย มาบอกแต่เลขอืม
อืม
เพิ่นไปไปเพิ่นไปไปเดี๋ยวนี้
เพิ่น
เพิ่นออกไปแล้วบ่ตอนนี้ เพิ่นอยู่นี่บ่
บ่อยู่
บ่อยู่ไปแล้ว
อืม
เพิ่นไปแล้วบ่โอ้มาหันปูพานมาแม่นบ่โอ้ปูพานบ่บอก
เนาะ อ๋อ
คือเด็กหน่อยเพิ่นมีเส้นบ่ค่ะ
อื
เด็กหน่อยเพิ่นมีเส้น
ม
เพิ่นให้สามโตเลยแม่นบ่
อืม
สิถือบ่คือว่าสิถือบ่แน่นอนบ่แน่นอน
ว่า
แน่นอนอืม
คันแน่นอนยกมือมึง
ยกยกนิ้วเบิ่งยกจังไส
นะ โอ้โหส
ยกมือมึงเฮ็ดจังสี่เบิ่งคันแน่นอน
นี่ เออ
แน่นอนเลย โอ
โอ้ถึก
้
ถือแท้
แท้
อืม
ถึกแท้บ่
แท้
ถึก
ถึก
บอก
แท้
แท้
ดังๆถือแท้บ่
แท้
ถึกแท้
เอามือออก ถือแท้บ่
แท้
ถึกแท้โอ
ถึกแท้อะ
สอ้งตัวตัวใดสองตัว
บ่มี
แท้
มีสองโตบ่เพิ่นเพิ่น
มีบ่มีบ่
อะให้ให้ให้เอา
ได้บอกให้บ่
ฟังเบิ่งฟัง
เอาเริ่มมาแล้วเริ่มมาแล้วปู่ใดสิมาอีกน้อยเนาะสิมาให้สองโตนี่
ปูเอ้ย มาเด้อ
อืมปู่ใดน้อสิมาให้สอง
ผู้ใด
มาบอก
โตเนาะ
น้อรุ่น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 นำกัน
สองตัว มาโปรดภายเด้อปูเอ้ย
อ่าอ่าอ่าขอสองโตนี่เอาปู่เขามาแล้ว
เด็กหน่อยมหัศจรรย์เด้อค่ะเนี่ย
เลขหยัง
จำได้บ่
หก
ฮะ
ฮะ
หก
หึ
ศูนย์
หก
ฮะ
หกศูนย์
ศูนย์
อืมหกศูนย์พะนะ
หกศูนย์เอ้า
หกศูนย์บ่
หกศูนย์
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 หกจูนหกจูน
ผู้ใดเนาะ
ปูใดมาน้อนี่
ไปที่ขาม
พ่อใหญ่
พ่อใหญ่ขาว
พ่อใหญ่ขาว
ปูปูขาม
ขามผู้ใหญ่
ถาม
ปูขามพอ
ขาม
มีอยู่บ่
ปูพอปูอยู่ตะ
อืม
ผู้ขาวกับ
อยู่ตะฟังบึง
ไปที่ขามกับพลคุณ
พ่อใหญ่ขามกับพ่อใหญ่คุณ
พ่อใหญ่ขามก็พ่อใหญ่คูนมาบอก
อุ้ยอยู่น้ำกันอุ้ยขนลุก
คนลุก เพิ่นเพิ่นมาบอกถึง
เพิ่นเพิ่นอยู่นำกัน
เพิ่นอยู่นำกัน
เพิ่นเพิ่นมาหึงนี่ มาบอกหึง
เพิ่นเพิ่นมาบอกในฝัน
เพิ่นมาบอกในฝัน
ในฝัน อืม ฝันนานละไป
หัว
ว่าแต่ฝันเมื่อคืน
พอแต่ฝันเมื่อคืน
ว่าแต่ฝันเมื่อคืนนี่นะ
อืม
เพิ่นมาหาติวติวเตอร์หอดเฮือนเลยบ่อืม โอ้ เขาทาเนาะ
อ่ะ
ว่าเพิ่นอยู่น้ำกัน
เออ
พ่อใหญ่
เคยเพิ่นหน้าตาจังใดล่ะลูก
ขาม
เพิ่นใส่สูทสีใด
มีเข้าบ่มีเข้าบ่
อือ
บ่มี
เพิ่นเพิ่นได้สุดเพิ่นได้สุดขาวคือกันเคยเคยเอาต้มไก่ไปไหว้เพิ่น
บ่
อ๋อ
โอ้เอาต้มไก่ไปไหว้
ใส่สุดขาวคือกัน
อืมอืม
เพิ่นใส่สูทขาวอีหลีเด้อค่ะเมียนอีหลี
แม่นอีหลีบ่
อืม
แม่นค่ะ
เอาเคยเอาต้มไก่ไปถวายเพิ่น
อืม
อืม
ห่วยเด็กหน่อย
อืม
เขาทา
สำนียังหัวปานนี้เนาะยังสิว่าจังได
เออ
แล้วข่อยบอกตัวที่ถามแม่เบิ่งถามตัว
ฮะ
ถามตัว
ปูใดให้อีกบัด
ผู้คุณหัน
ปูโอ้โอ้ยเอาอีก
ผู้คุณ
ปู่ขุนหาญสิมาให้บ่
ปูคุณหารได้บัด
เพิ่นให้เรื่องหยัง
ปู่ขุนหาญสิมาให้
ตอนตอนข่อยไปย่ำกวนกวนขึ้นอืมกับไปไงข่อยกับตาข่อยอืมข่อยเห็นข่อยเห็นผู้คนหันฝ่าเหลืองเหลืองยางมากายหลังข่อย
บอก
บ่
บ่
ปู่ขุนหาญผ้าเหลืองๆ
แต่เจ้าเอ้ย
อื
อืม
เพิ่นได้ใหายเลขบ่
ม
นี่
ปูคุณหาร
อยู่ข้างหลังข่อยเลย
บ่
บอก
บ่ปู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังข่อยเลย
แม่นอืมอืมเดี๋ยวประตูมันก็ปิดเองแห้งๆพร้อม
อื
โอ้
อื
ม
ม
อืม
ได้แล้วเพิ่นให้เลขบ่ลูก
เพิ่นให้เลขตัวใด ให้อยู่ตัวใดน้อนี่เนาะ
เจ็ดตัวที่หนึ่ง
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 หกตัวที่สองกับ กับสองตัวที่สาม
อืมอืม
เจ็ดหก
เจ็ดหก
แม่ล่ะมานาง
สอง
สอง
ลงก็บอกแม่ล่ะ
ปูคุณหาร
เจ็ดหกสอง
เจ็ดหกสอง
เจ็ดหกสอง้
โอ เจ็ดหกสอง
ป้าป้าป้าเจ็ดหกสองพะนะ
ของปู่ขุนหาญเนาะตัวนี้เนาะ
บ่ บ่ก่อนก่อนปูผมสิเข้ามา
เนาะหำเนาะ ของปู่ขุนหาญเนาะ
แม่
อื
งวดว่าหัน
อ๋อ
ม
สามโตเปะพอที่ขัน
อืม
เสียดายนี่แม่สามโตแตกเลยแม่
อื
นี่แม่ให้แม่
ม
ปู่ขุนหาญมาบอก
แม่นแม่นอีหลีบ่ติวเตอร์
อืม
เออ
มีแนวผ้าเว้า มีแนวผ้าเว้า
ผู้ที่ที่ข่อย
เอา
พูดที่ทีเยี่ยไหลๆเอาตอนนี้
เอาสำนีก็พ่อละ
เอาซ้ำนี่ก่อน
เอา
เออ
เดี๋ยว
ซ้ำนี่
เอาเอาสาม
งวดหน้าสิ
ก่อนเนาะ
คู่อะ
มาเอาใหม่เนาะ
เออ
ปูใดสิให้เป็นตาแม่นแน่นี่เบิ่งนี่
เอาเอาขีดวงกลมให้เนี่ย
เอาวงกลมให้แน่
ขีดขีดถือให้เนี่ย
อันมักตัวไหนติวเตอร์มักตัวไหนเอา
เอามักปูใดเอา
ที่สุด
เอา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 
เออ
เขียนเป็นวงกลมเด้ออ่าถอดออก
เออ
เอา
เออเอา
เอาติวเตอร์
ติวเตอร์ว่าตัวไหนมันสิออกเอา
ตัวไหนลูกเอาพิจารณาก่อนพิจารณาก่อนลูก
เออเบิ่งดีๆมีมีมีอยู่สามอัน มีอยู่สามอัน เอา
พิจารณาดีๆ
มักตัวใดมักตัวใด
ติวเตอร์มักตัวไหน
วงกลมให้เลยเด้อ เอา
โอ
เอาขอ้งปูคุณหารตัวนี่
มักเลขปูคุณหาร
โอ้เอา
มักเลขปูคุณหารครับท่านผู้ชมเนาะ
เออเออเอออย่า โอ้ตาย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 
เอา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 
เอา
เด็กน้อยอนุบาลสามครับ
อืม
เลขปูคุณหาร
ท่านผู้ชมเบิ่งคำบอกคำจาครับ
อืมโอ
เอา
้
อ่า
เย็บปากกาบาดเธอนี่
ต่างกับเด็กธรรมดาเด้อพี่น้อง
ใส่เบิง
เอาถือถือติวเตอร์ถือแน่
เอา เอาเบิงก่อนติวเตอร์ โอ้ นี่วะ
นี่
ชัดเจนเลยว่ะเธอนี่
อืม
น้องติวเตอร์กุมาน้อยนะครับ
อะไรนะว่าว่าคอมเมนต์มันชัดเจน
อืม
จะบะเชงจะบะ
สบายเชง
จะบะเช
เชง <laughs> วงกลมให้เจ็ดหกสอง
อืม
มักตัวนี้เลยเนาะหำเนาะ มักแห้งปูเหล็กปูคุณหารเนาะอืม
เอาไปจากล้านเปอร์เซ็นต์เลยเนาะนะ
โอ
อืมเลขปูคน้หารเจ็ดหกสองนะครับท่านผู้ชม
ยขับไก่
เอาอย่างสี่เนาะถือว่า
เบิ้ลอยู่สามตัวเด้อเลข
งวดประจำวันที่หนึ่งเดือนกันยายนนี่เนาะหำเนาะเออเจ็ดหกสองเนาะก็เลขปูคุณหาร แล้วก็เลขปูพานปูพานมีเก่าแปดหนึ่งแล้วกับ
ใช้ตั้งกินดีๆนะ อืมปูขาม
ปูขาม
ปู
หกศูนย์
กับปูขามหกศูนย์
อืม
อืม
อะ
ที่เพิ่นเน้นให้ก็คือเจ็ดหกสองของปูคุณหาร
ครับอะ
อืม เอา
อะขอบอะ
ขอบคุณน้องติวเตอร์กุมาน้อย
ครับ
ขอบคุณน้อง
ครับผม
ผม
ติวเตอร์กุมารหน่อยขอบคุณ
ขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณครับ
ครับ